Yeah. Yeah. Oh, yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปแต่งตัว styling ของพีชเอง คิดถึงกันไหมพีชรู้สึกว่าพีชหายไปจากคลิปแต่งตัวค่อนข้างแบบ นานเลยแบบสักพักได้นะนี่ก็กลับมาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะพีชก็จะมา matching เสื้อผ้าให้เข้ากับรองเท้าคู่โปรดของพีชคือรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าที่ทุกคนจะเห็นพีชใส่บ่อยมากแบบมากๆเลยอะคือใส่ตลอดแล้วก็เรียกได้ว่าถ้ามีแค่คู่เดียวพีชก็อยู่ได้ คือคู่เดียวสามารถ match ได้ทุกลุคเลยทุกคน นั่นก็คือรองเท้า Converse นั่นเองนะคะ อันเนี้ยเป็น Converse ที่พีชใส่บ่อยมาก Converse Chuck Taylor 70 นะคะ อันนี้เป็นสีดำพีชมีทั้งรุ่น High ก็คือหุ้มข้อแบบนี้ แล้วก็แบบ Low คือแบบปกตินะคะ นุ่มกว่ารุ่น All Star ปกตินะคะ แล้วก็ตรงแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีความหนากว่า จะเป็นหัวสีครีมมันๆ คือรู้สึกว่ามันแต่งตัวง่ายแล้วก็เข้ากับลุคได้เยอะเลยนะ คู่นี้คู่เดียวอะไรเงี้ยก็คือสามารถอยู่ได้matching ได้ตลอดทั้งทริปเลยนะ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวแบบ winter ช่วงหน้าหนาวแบบมีหิมะหรือจะไปแบบ summer ทะเลอะไรเงี้ยคือพีชเอาไปหมดแล้ว คือคู่เดียวอยู่ได้ทุกฤดูทุกคนดีมากก็จะเป็นอีกรองเท้าอีกคู่หนึ่งเลยที่แบบเรารักมากๆจริงๆนะพีชก็จะมา styling ให้ดูนะคะ กับลุคเสื้อผ้าของพีชนะ ไปดูกันเลยค่ะ
I like me better, I like me better, I like me better, yeah. I like me better, I like me better when I wasn't yours. I like me better, I like me better, yeah. Yeah.
I gave you all that you asked of me. You like the view from behind, but you won't make an ass of me. That's why I'm saying goodbye. Hopping out my feelings, get to the money. Gotta keep it 100. Leaving you ain't really took nothing from me. So don't come looking for me. I'm that bitch and I have it. You forgot, but I haven't. You was just a no habit. So I'ma disappear like magic.
Mírate, nerviosa de repente. Cada vez que me tienes de frente. Mírate, nerviosa de repente. Cada vez que me tienes de frente.
Y así pretendes que no hay nada. Te vi con todo ese movimiento. A ver si miradas cruzan dirección. Si es así, se quedan en pausa los ojos. Mírate, nerviosa de repente. Cada vez que me tienes de frente. Mírate, nerviosa de repente. Cada vez que me tienes de frente.